ใครกำลังหารถเบนซ์นะครับดีเซลตัวใหม่ๆ มีประกันเหลือฟังทางนี้ครับ วันนี้ผมมี C-Class ซี สองสองศูนย์ ดี ปี สิบเก้า Minor Change Option เต็มนะครับ วันนี้ไมล์ สามหมื่นห้าพัน ราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ประกันยังเหลือซิ่งมากด้วยไปดูกันครับ สวัสดีครับ เตรียมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้เราอยู่ใน รถยอดนิยมนะครับ คือ Mercedes-Benz C-Class เป็น C-Class ตัวใหม่ล่าสุด ซี สองสองศูนย์ ดี ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นตัว Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับ รหัสของเขาเป็น ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ต้องบอกก่อนว่า ตัวนี้เนี่ย Minor นะครับ เป็น Body ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า เหมือนกันนะครับ แต่ภายในภายนอกผมบอกเลยว่าเขาเปลี่ยนค่อนข้างเยอะแล้วสวยมากนะครับอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวโดยเฉพาะไฟนะครับ มันดูค่อนข้างเซ็กซี่มาก ผมเป็นคนชอบไฟ แอล อี ดี แบบนี้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นปี สองพันสิบเก้า Avantgarde นะครับ เป็นตัวประกอบในซึ่งออปชันเยอะขึ้นเยอะเลย แล้วก็ C-Class นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า เนี่ยทำตลาดมาตั้งแต่ประมาณปี สองพันสี่ สิบห้า แล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะว่า สิบหก สิบเจ็ด เนี่ย มีอยู่หลายเครื่องนะครับ ส่วนใหญ่จะมีเครื่อง Plug-in Hybrid นะครับ กับเครื่องดีเซล ซึ่งตลาดส่วนใหญ่เครื่องดีเซลจะค่อนข้างน้อย เนื่องจากว่าเขาใช้พลังงานทางเลือกกันหมดแล้วนะครับ ดังนั้นรถมือสองดีเซลจะค่อนข้างหาน้อยมากนะครับ แล้วก็คนซื้อจะเอาง่ายๆว่าจำนวนรถมันน้อยนะครับ รถมือสองก็เลยน้อย สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกก็คือสำหรับรถตัวนี้นะครับ คือเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซล สองพัน นะครับ เทอร์โบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า เกียร์ เก้า สปีดนะครับ คุณลองดูนะ ผมปรับโหมด นี่นี่โหมดธรรมดาก่อนนะครับ พอเหยียบปุ๊บนะครับ โหมดธรรมดาจะมี lag นิดนึงนะ คิดนิดนึงนะครับ ผมบอกเลยว่าแต่ช่วงล่างเขานะครับ โอ้โห ไม่อยากบอกนะครับ ว่าตอนนี้เท่าไหร่แล้ว เราเราเบรกนะครับ คุณดู นุ่มนวลมากครับ นุ่มจริงๆนะครับ เครื่องดีเซลเนี่ยแรงประหยัดด้วยนะครับ จริงๆโหมดการขับเคลื่อนเนี่ยสามารถปรับได้หลายโหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองปรับเป็นโหมดสปอร์ตดูนะครับ เนี่ยเราปรับเป็น dynamic ตรงนี้นะครับ สามารถปรับเป็นสปอร์ตนะครับ Sport Plus โอ้โห ปรับเป็น Sport Plus นะครับ สิ่งหนึ่งที่รู้สึกก็คือ ผมเคยลองเบนซ์ตัวตัวซีรีส์ใหม่ๆนะครับ คุณดูนะ เหยียบนิดนึงนะครับ Feeling เสียงท่อนะครับ มันมาหมดเลยนะครับ แล้วก็ feeling ดีมากนะครับ เกียร์ต่อไวมากนะครับ วันนี้สภาพแบบนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ประหยัดไปหลายแสนนะครับ รถไมล์ สามหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับ รถยังมีประกันเหลืออยู่เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับว่ารถเขาเรียกว่ามือเดียวป้ายแดงมีประกันเหลือนะครับ ไมล์ สามหมื่นห้าพัน เนี่ย เจ๋งขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ โอ้โห รอบสูงๆแรงมากนะครับ มันจริงๆ มาดูสเปคของ Mercedes-Benz C-Class C สองสองศูนย์ D W สองศูนย์ห้า เป็นตัว Minor Change ล่าสุดแล้วนะครับ ปี สองพันสิบเก้า เป็นตัว Avantgarde Minor Change ล็อตนี้นะครับ อย่างที่ผมพูดต้นคลิปคือมันน่าใช้กว่าตัว ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ล็อตแรกเยอะมาก ออปชั่นเยอะขึ้นเยอะ ไฟนะครับ เปลี่ยนแบบโอ้โหเยอะมากเลย ข้างในนะครับ พวก ยู ไอ นะครับ พวกจอก็เปลี่ยนนะครับ ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบบวกอินเตอร์คูลเลอร์ เป็นดีเซล สองพัน ซีซี นะครับ ให้แรงม้าประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้ากับเกียร์อัตโนมัติ เก้า จี เป็นเกียร์ที่ค่อนข้าง ผมบอกว่าอัตราเร่งดีแล้วประหยัดมากนะครับ โดยเฉพาะเครื่องดีเซล ดึงมากเลย ผมชอบมาตั้งแต่ตัวตั้งแต่พวก จี แอล ซี นะครับ หรือ C Class เนี่ย ตัวนี้นะครับ ออปชั่นพร้อมหมดนะครับ อย่างเช่นมาดูไฟนะครับ ไฟอ่ะ เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ เนี่ย เป็นรูปทรงแบบนี้นะ ผมจำรูปทรงมันไม่ได้นะครับ มันเป็น แอล อี ดี High Performance แล้วนะครับ คือมองตอนกลางคืนสวยมาก สวยกว่าตัวก่อน Minor Change เยอะเลย อันนี้ไอเดียส่วนตัวนะ เนี่ยเป็น แอล อี ดี คาดแบบนี้นะครับ ค่อนข้างมีเอกลักษณ์มากนะครับ กริลเป็นกริลสปอร์ตแบบนี้นะครับ กับดาว ถ้าตัวนี้จะเป็นดาวจมนะครับ ดูนะครับ ไฟ แอล อี ดี High Performance นะครับ ออปชั่นจริงๆเยอะมากนะครับ ผมอาจจะรีวิวได้ไม่หมด เดี๋ยวมาดูเครื่องกันนะครับ เป็นเครื่องดีเซล Common Rail ตัวใหม่นะครับ ดีเซลเทอร์โบนะครับ สองพัน ซีซี เนาะ นี่เครื่องดีเซลเบามากนะครับ รุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้น่าใช้แล้วนะครับ ตัวถังตัวถังดีมากนะครับ สวยเลย รถยังมีประกันศูนย์เหลืออยู่เลยนะครับ เนี่ยรถเดิมๆนะครับ ไมล์สามหมื่นกว่าเท่านั้น ล้อแม็กพร้อมเป็นยางมิชลิน เป็นล้อขอบ สิบแปด ผมชอบประมาณนี้นะ ผมว่าถ้าเป็น เอ เอ็ม จี มันจะค่อนข้างแข็ง แต่มันก็ขับสนุกกว่าจริงๆ ตัวไฟเลี้ยวจะเป็น แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยสภาพโดยรวมถือว่าดีมากนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันนะครับ จะเห็นเป็น ซี สองสองศูนย์ ดี นะครับ ผมว่าข้างหลังเนี่ยจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ คิ้วพวกนี้เนี่ยเนี่ยก็จะ ดีไซน์ใหม่นะครับ โดยเฉพาะไฟนะครับ จะเป็นไฟตัว C แล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นดีไซน์เหมือนคล้ายๆกับฟันปลานะครับ ซึ่งผมบอกมันมันมันล้อกับเข้ากับ S Class นะครับ หรือ E Class ยุคในรุ่นเดียวกัน พร้อมปลายท่อดูเหมือนจะคู่นะครับ แต่ไม่ใช่เป็น diffuser ไปดูข้างหลังนะครับ มีกล้องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูข้างหลังนะครับ รถเนี่ยเดิมๆหมดเลยนะครับเนี่ยรถไมล์เท่านี้คือเจ้าของแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ สามารถกดตรงนี้นะครับ เพื่อเก็บของนะครับ พับเป็น สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ได้นะครับเนี่ยกดตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะพักลงไปได้นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ พร้อมฝาท้ายไฟฟ้าด้วย โอเคเข้ารถกันนะครับ กุญแจจะเป็นกุญแจทรงนี้นะครับ อ่าทรงใหม่จะเป็นตัวนี้หมดแล้วนะครับ อ่าเปิดประตูรถนะครับ ตัวนี้Avantgardeจะเป็นสีดำพร้อมลายไม้แบบนี้นะครับ เนี่ยเบาะ สวยเลยนะครับเนี่ยสภาพโดยรวมถือว่าสวยนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเขาไปนั่งกันนะฮะ ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ start ปุ่ม start ตัวนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวนี้ก็จะค่อนข้างหายากมากนะครับ เพราะส่วนใหญ่ในตลาดเนี่ยจะเป็นเครื่องตัวไฮบริดหมด รถคันนี้นะครับเนี่ยเข้าศูนย์ service ต่อไปเนี่ย สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ สามารถเข้าได้เลยนะ ตัวนี้จะมีออโต้ไฟ dim นะครับ จะเห็นเนี่ยสีม่วงๆเนี่ยจะเห็นอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ปรับเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ออปชันตัวนี้ก็เป็นเครื่องเสียงแต่ยังไม่เป็นเครื่องเสียงที่เป็น Burmester นะฮะ ภายในสวยงามมากนะครับ ไมล์สี่หมื่นกว่านะครับ อย่างแรกที่เปลี่ยนนะครับก็คือพวงมาลัยนะครับ จะเหมือนกับตัว Mercedes-Benz ตัวใหม่ๆแล้ว สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกคือจับแล้วกระชับมือมากนะครับเนี่ย พร้อมกับ Paddle Shift นะครับ เกียร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ เก้า จี Tronic นะครับ ตัวนี้เป็นเซ็ต Cruise Control นะครับตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ เนี่ย ตัวทัชสกรีนแบบนี้นะครับ เนี่ยเราสามารถหมุนขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ระบบตัวช่วยบริการนะครับ เนี่ยแจ้งเตือนต่างๆนะครับยา AdBlue ยางนะครับน้ำมันเครื่องดับน้ำมันเครื่อง นะครับเอาง่ายๆเดี๋ยวนี้ดูทุกอย่างในตับในนี้ได้แล้วนะครับ อันนี้ หกจุดหก ลิตรนะครับ ก็จริงๆคือแล้วแต่เท้าคนนะฮะ ระบบช่วยต่างๆนะครับ ตัวนี้ มันจะมี assistant นะครับ อ่าโอเค การเดินทางนะครับ ระบบนำทางนะครับวิทยุ ทุกอย่างอยู่ตรงนี้ได้นะครับ ก็คือเป็นจอกลางอีกจอหนึ่งนะครับ โอเค ก็ค่อนข้าง คลาสสิกนะครับ ตรงนี้ก็จะปรับฟังก์ชันตรงกลางตรงจอตรงนี้นะครับ เนี่ยสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ แต่ก็ต้องฝึกสำเนียงเขานิดนึง
Cancel.
นะครับ โอเค นี่ก็ปรับได้ตามนี้ได้หมดเลยนะครับ จริงๆปรับจอได้ค่อนข้างเยอะ จอนะครับ มาดูตรงนี้เนาะ สามารถปรับตรงนี้ได้ อ่า หมุนตรงนี้นะครับ ตรงนี้สามารถเลือกจากตรงนี้ได้นะครับ นาวินะครับ จริงๆ นาวิ จอพอเป็นจอใหญ่นะครับ มันจะใช้งานได้ค่อนข้างง่ายเลย วิทยุสื่อบันเทิงต่างๆ เนี่ยใช้บลูทูธ เอาจริงๆตอนนี้อุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกจริงๆเราใช้ได้หมดแล้วนะครับ โทรศัพท์การเชื่อมต่อในระบบต่างๆนะครับ รถยนต์ สามารถปรับเนี่ย dynamic นะครับ ระบบการช่วยนะครับ ข้อมูลทุกอย่างปรับจากตรงนี้ได้ นะครับ ระบบความช่วยเหลือ นะครับ ตัวนี้จะมีกล้อง ระบบการเข้าจอดด้วยนะครับ มี Parking Assist ด้วยนะฮะ เนี่ยช่วย Brake Active ด้วยนะครับ จริงๆ ออปชันเยอะมากนะครับ ผมว่า พูดก็ไม่หมดนะครับ เยอะจริงๆนะครับ เพราะตัวหลังๆตัว Minor เขาเริ่มจะให้ออปชันมาค่อนข้างเยอะเลย นะครับ นี่อัตราการสิ้นเปลืองของรถนะครับ นะการตั้งค่าไฟนะครับเนี่ย เนี่ยจริงๆไฟในรถ เลือกได้เยอะมากนะครับเนี่ยเลือกได้หลายสิบสีมากเลยนะครับ ห้าสิบกว่าสีนะครับหกสิบสีนะผมจำไม่ผิดนะการตั้งค่ารถยนต์ต่างๆนะครับ เยอะมากนะครับโอเคเครื่องเสียงนะครับอันนี้ก็ปรับเมนูได้เหมือนกันจริงๆปรับได้เยอะมากนี่ปรับแอร์นะครับ ระบบปรับอากาศนะครับ นี่ sync ก็คือเปิดซ้ายขวาเท่ากันนะครับ feeling การจับสัมผัสนะครับเป็นไม้แบบนี้ค่อนข้างจะสวยงามมากนะครับ นี่คือ Mercedes นะครับ feeling การจับเนี่ย ใช้ได้เลยนะครับตัวทัชตัวนี้ก็สามารถกดตรงนี้ลงไปก็ได้นะครับหรือจะกดตรงนี้ เนี่ยเลื่อนจากตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย พื้นสัมผัสเนี่ยกดตึ๊กนะครับมันก็จะเป็นเหมือน feeling เหมือนคลิกนะฮะ โอเคกล้องนะครับ ตัวนี้จะมีกล้องรอบคันนะครับเป็น parking assist นะครับ ช่วยทำให้เรานั่นได้ง่ายขึ้นนะครับโอเค นะครับมีม่านหลังไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเบาะนะครับนั่งสบายมากนะครับปรับไฟฟ้าทั้งสองทั้งสองคนเลยนะครับเดี๋ยวไปนั่งข้างหลังกันนะฮะการนั่งหลังนะครับ ถ้าตัวนี้นะครับ อ่าผมข้างหน้านี่คือผมปรับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าผมปรับตามที่ผมขับเลยนะฮะ พื้นที่ข้างหลังเนี่ยตรงนี้ก็พอดีเหลือๆนะครับ หัวข้างบนก็พอสมควรนะครับ ผมอย่างที่ผมบอกถ้าเบาะนะผมชอบการนั่งของเบนซ์อยู่แล้วนะครับจะค่อนข้างนิ่ม นิ่มกว่านะครับถ้าเทียบกับสเปคของตัวซีรีส์สามที่เป็นรหัส G นะครับ ภายในจะค่อนข้างหรูหรานะครับ เดี๋ยวไปดูครับสภาพแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
โอเคครับได้เห็นนะครับว่า สภาพนะครับและ feeling การขับสเปคของ Mercedes-Benz นะครับ C-Class ซี สองสองศูนย์ ดี นะครับ ปี สิบเก้า ตัว Avantgarde เป็นยังไงบ้างสำหรับผมนะรถสำหรับคนที่ต้องการออกรถใหม่นะครับ ประหยัดไปหลายล้านนะครับ แล้วก็จริงๆ Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู กับ Benz เนี่ยครับ ตัวดีเซลเนี่ยน่าขับมากนะครับ โดยเฉพาะตัวนี้ Minor Change นะครับ ผมว่าออปชันเยอะ นี่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากคือพวงมาลัยครับ พวงมาลัยมันคมมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ แล้วก็จับ จับแบบจับถนัดตามากนะครับ แล้วก็รถดีเซลก็ ดูแลง่ายนะครับ หลังจากซื้อไปนะครับ วันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ ไมล์สามหมื่นห้าพัน รถมีประกันเหลือราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ใครสนใจนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หก สอง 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สอง หก หรือ I KNOW Name เว็บตามเว็บไซต์ตามขึ้นนี้ได้เลยนะครับ หรือ คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยนะครับ โทรเข้ามาอยากให้เรารีวิวรถรุ่นไหนนะครับ ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ เป็นกำลังใจให้เรานิดนึงแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปซิ่งให้ดูนะครับ โอ้โห ขับมันจริงๆครับ บ๊ายบาย